สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ บอร์ดติดตามตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเห็นชอบ แผนงานการตรวจปี หกเก้า ย้ำต้องสอดรับกับนโยบายของรัฐบาล นำเทคโนโลยีสื่อออนไลน์ ช่วยลดขั้นตอนการทำงาน ไม่เพิ่มภาระผู้ถูกประเมินค่ะ ศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบรายงานผลการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ หรือสธ.รอบที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งเห็นชอบแผนการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งประกอบไปด้วยสี่ด้านคือ หนึ่ง ด้านความปลอดภัยและคุ้มครองผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สาม ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา และ สี่ ด้านการส่งเสริมวิชาชีพและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้แนวทางการตรวจราชการใน สาม รูปแบบได้แก่ หนึ่ง การตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการตามนโยบาย สอง การกำกับติดตามจากรายงานส่วนราชการ สำนักงานศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และจากระบบ e-inspection และ สาม การประเมินผลติดตามความก้าวหน้าและแนวโน้มความสำเร็จของนโยบาย เปรียบเทียบกับเป้าหมายและตัวชี้วัด ทั้งนี้มีปฏิทินการตรวจราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน สอง รอบ รอบที่ หนึ่ง ค่ะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบที่ สอง เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างไรก็ตาม ศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้แนวทางการตรวจราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ว่า ควรจะต้องนำข้อเสนอแนะจากที่ประชุมไปปรับให้แผนการตรวจราชการนำไปสู่การปฏิบัติและสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลมากขึ้น เช่น การเพิ่มตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ เพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ขยายการจัดการศึกษาเป็นการเรียนรู้ทุกช่วงวัย เพื่อให้สอดรับกับแนวทางบริหารงบประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐบาล ที่มีนโยบายที่สำคัญในการวางรากฐานของประเทศ เรื่องการศึกษาเป็นอันดับแรก โดยเน้นย้ำไปที่คนไทยมีคุณภาพ ได้รับการพัฒนาศักยภาพคนไทยตลอดช่วงชีวิต รวมทั้งนำระบบเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์มาใช้สนับสนุนการตรวจราชการ เพื่อให้ลดขั้นตอนการทำงาน และสอดรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
มีรับทราบรายงาน ผลการตรวจ เมื่อ ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ เห็นชอบแผนการตรวจราชการ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปค่ะ ก็ให้มันสอดคล้องกับตัวนโยบายของรัฐบาลด้วย แล้วก็ สุดท้ายก็ฝากว่าอย่าให้เป็นภาระ กับผู้รับการตรวจนะคะ